สวัสดีครับ ลืมใหม่อีกแล้ว เสียงแห้งนะครับว่าจะไม่ไม่ลงคลิปนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเห็น บรรยากาศ อาร์ บี หนึ่งสองสาม บ้านปงเตาอำเภองาวลำปาง เก็บภาพนะครับฝากเพื่อนๆ เพียห้านะครับ เสียงไม่มีนะครับไม่ ก็เก็บ <coughs> ชมกัน แบบแหบๆนะครับเพื่อนๆ จะลงเหล็ก อาร์ บี หนึ่ง สองสาม นะครับ เสาแปดต้น อัพเช้าๆอัพสักคลิปนึงนะครับเสียงไม่มีนะครับเพื่อนๆ อากาศเย็นหลายวันวันนี้สิบสององศานะครับ แถวลำปางแถวพะเยา เข็มซอยนะครับซอยแนวเขาเรียกซอยแนว นะครับ ไม่ทราบเหมือนกัน เพียงหนึ่งนะครับเพียงหนึ่ง ก็ เช้านะครับอากาศดีๆเย็นสบายสบายสิบสอง สิบสามองศา ปกติซอยแนว จะใช้ บน แถวเขานะครับ เข็มจะใช้ แถวที่ราบ ไม่ทราบเหตุผล นะครับเป็นซอยแนวไป จะลงเหล็กนะครับเหล็กมาเตรียม ไว้ปากบ่อละ เราตีมาจาก พะเยานะครับ ตีมาจากพะเยาบ่อเบอร์ห้าเนี่ยนะครับ ชมแบบแหบๆนะครับเสียงแหบแอดมินเสียง แหบสองสามวันละ เสาแปดต้นนะครับ ข้าม ถนนหมู่บ้านนะครับยกระดับรถไฟ ไม่ได้อัพคลิปให้เพื่อนๆชมเหงาๆนะครับเสียงไม่ค่อยมีนะครับเพื่อนๆเสียงแย่มาก นะครับกลัวเพื่อนๆจะเสียอารมณ์ในการชมนะครับ บีหนึ่งสองสามนะครับ บ้านปงเตาอำเภองาวลำปาง ขออภัยนะครับเสียงไม่ค่อยมีนะครับเสียง แต่อยากอัพคลิปให้เพื่อนได้ชม ทุกวันนะครับ ห้านี่เบอร์สี่เบอร์สี่ เท เทเข็มแล้วนะครับ ทำความสะอาดแล้วก็ รอลงเหล็กนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง เทหัวปิ้นแล้วนะครับ เบอร์สี่ก็เตรียมทำความสะอาดแล้วครับ เบอร์ห้าเตรียมลงเหล็กเทฐานนะครับ ไม่ค่อยมีเสียงนะครับเพื่อน ไม่มีเสียงบรรยายให้ชมภาพไปแล้วกัน
อะไรจักบาทเงินมึงอ่ะ ฮะ ว่ายมันหลายไปนั่นบ่ได้เบิ่งบัญชีไปนั่นเลย
เดินหน้าเส้นหนึ่ง ออกโตหามินด้วยเร็ว
ถอยหลังหามิล เขาโตสามมิล
เสียงไม่มีภาคนะครับเพื่อนชมภาพไปนะครับคลิปไป
เอานิ่งไว้แล้วเดี๋ยวตรวจไปเลย
อาร์ บี หนึ่งสองสามนะครับ ยกรถไฟข้าม ถนนหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ลงสักคลิปนึงนะครับเพื่อนๆเสียงไม่มีบรรยายนะครับ เสียงแหบ กลัวเพื่อนๆจะ เบื่อซะก่อนนะครับ พยายาม ตะเบงเสียงออกมามันก็แหบนะครับ เอาไว้เสียง ใสๆชัดๆนะครับ ก็อัปเดตทุกวันนะครับอัปเดตทุกวัน ให้เพื่อนได้ชม ความคืบหน้าของรถไฟ ทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ ตีกันด่วนมาจากพะเยาเลยนะครับ ตีด่วนมาจากพะเยาเลย
เดี๋ยว ไปจิ้มไปจิ้มหัวลัก เออหัวลัก อ่าตั้งเบ้าบนเอ้ยนักเรียนนี่นี่นี่ข้างบนน่ะ เออโอเค ที่หันเขียนเท่าไหร่
เรามา เช็คเบอร์ห้านะครับ เบอร์สี่ก็ทำความสะอาดก็น่าจะบ่ายๆนะครับ หรือไม่กับพรุ่งนี้ เราก็มาให้ระดับกันนะครับ
สามสิบหกกันเนาะ
เตรียมลงเหล็กนะครับ
ไป
นี่ครับก็ เสียงแหบไม่อยาก <coughs> พูดมากนะครับเพื่อน ครับก็ชม การทำงานแล้วกันนะครับ เช้านะครับเช้าบรรยากาศสิบสององศาวันนี้ ครับก็ให้ แปดจุดนะครับ ให้สี่มุมนอกแล้วก็ center สี่ตัว แปดจุด ดึงตลับเมตร ลงเหล็กได้เลยนะครับผ่านการเช็คจาก Survey เจ วี พวกเรานะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ไปก่อนนะครับโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ
เหลี่ยมไล่ซ้ายมือ สามเส้นเนาะ ใส่อีกเส้นหนึ่ง ถอยหลังสิบสี่ เดินหน้าสามเส้น ซ้ายมือเส้นหนึ่ง ถอยหลังสองเส้น ขวามือหามิลนะ อันนี้ไว้ เดินหน้าเส้นหนึ่ง ได้ได้ เอานิ่งไว้ตะเหลี่ยม นิ่งไว้ก็ได้ นิ่งไว้นิ่งไว้ ผ่านผ่านตอกเลย สี่จุดหนึ่งหกแปด แปดจุดหนึ่งสี่เก้า